See. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah.
โขนิจิวะกับพบกับผม RiKuGZ กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกม Terraria กันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหานะครับอ่าก็เวลาเขาอาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันกับเราบ้างนะครับก็อาจจะโพสต์อีกวันหนึ่งก็ได้นะครับผมก็นะวันนี้เราจะมาดูในส่วนของข่าวสาร Terraria Mobile News นะครับผมนะ สวัสดีทุกคน Labor of Love นะครับ Labor of Love ก็คือชื่ออัปเดตของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสี่ นะครับผมนะ ก็คือตั้งชื่อว่า Labor of Love นะครับผมนะ ใกล้จะถึงใกล้ถึงมือคุณแล้ว Mobile Terraria เช่นเดียวกับคอนโซลเราได้รักษาการพัฒนามือถือให้ทันสมัยอยู่เสมอโดยที่ไอโดยที่ Re-Logic กำลังไอกำลังทำในฝั่ง พี ซี ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งนี้ทำให้เราสามารถลดเวลาไอ้ลดลดลดละลดเวลาระหว่างการพัฒนา พี ซี ให้เสร็จได้อย่างมาก และเมื่อเราสามารถทำให้เสร็จและส่งงานสร้างของเราไปยังบุคคลหนึ่งด้วยเหตุผล นี้เราจึงตั้งใจทำให้การอัปเดต Terraria นี้เป็นการวางจำหน่ายพร้อมกันครั้งแรกทุกแพลตฟอร์ม นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าหากทุกอย่างเป็นไปได้ตามแผน Terraria เอ่อ Terraria Labor of Love จะวางจำหน่ายบน P เอ้ยบน บน พี ซี แพลตฟอร์ม และเอ้ยบน พี ซี บน <coughs> ขออภัยครับ บน พี ซี คอนโซล และแพลตเอ้ยและ mobile พร้อมกัน ยกเว้น ยกเว้นปัญหาเรื่องความล่าช้าในการส่งข้อมูลของบุคคลหนึ่งเอ้ยของคนที่หนึ่ง เช่น Sony เอ่อ Nintendo นะครับผมนะ แล้วแล้วก็ลาลาลานั่นแหละ <laughs> นะครับ เราคาดว่า Labor of Love จะวางจำหน่ายปลายเดือนกันยายนนะครับ ก็นะครับ ตามที่เขาได้บอกมานะครับผมนะ ก็อาจจะวางจำหน่ายในปลายเดือนกันยายนนี้นะครับผมนะ ก็คือเดือนหน้า ก็จะไม่ผิดนะ ในเดือนหน้านะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการปล่อยข่าวที่ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจในการรออีกแล้วนะครับผมนะ ให้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับผมว่าเขาจะโพสต์จริงหรือโพสต์เล่นอีกแล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าอยู่ในไอ้ส่วนของเว็บของมันก็น่าจะเป็นข่าวจริงนะครับผมนะ แล้วก็มีวิดีโอ trailer เล็กๆน้อยๆมานะครับผมนะ มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไม่ได้ก็จะเอาวิดีโอนี้ไปให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ ก็ตามข่าวที่เขาได้โพสต์ไว้นะครับผมก็จะมาในเดือนปลายเดือนกันยานะครับผมนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณวันที่เจ็ดยี่สิบแปดเหมือนเดิมที่มันเคยปล่อยนะครับผมเหมือนเหมือนที่มันเคยปล่อยทุกครั้งอ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะฮะที่เราเคยเล่นกัน ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ชื่อที่นี่แบบสุดยอดเลย Labor of Love นะครับผมนะ นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตข่าวสาร Terraria ของ หนึ่งจุดสี่จุดสี่ ที่กำลังจะมาอีกไม่นานนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นการปล่อยทุกแพลตฟอร์มนะครับผมนะไม่ได้แบบอยู่แพลตฟอร์มเดียวด้วยทีนี้จะปล่อยพร้อมกันอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมนะถือว่าดีอย่างยิ่งนะครับผมที่ว่าเขาจะวางจำหน่ายพร้อมกันนะมันจะได้ไม่ต้องแบบตามไล่เลี่ยกันเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วมีสาระดีๆอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ